เพชรบุรีของเรา นอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยว เมืองที่น่าอยู่ วัด เทศกาล อาหาร และประเพณี ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เรียกว่างานปูนปั้น งานปูนปั้นคืออะไร งานปูนปั้นเป็นสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุประเภทปูน จัดเป็นศิลปะประเภทประติมากรรม มักใช้เป็นส่วนประดับตกแต่งของอาคาร หรืออนุสาวรีย์ เราได้ไปงานที่มีชื่อว่า วัฒนธรรมพื้นบ้านอาหารผสานศิลป์ และได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณยายบุญเจือนเอี่ยมโอด ช่างปูนปั้นชื่อดังในจังหวัดเพชรบุรี ที่ทำงานปูนปั้นมาอย่างยาวนานค่ะ
ใช่ครับ ครูชื่ออะไรครับ
ชื่อบุญเจียนเอมโอด
อยากสอบถามว่าประวัติเกี่ยวกับงานปูนปั้นเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรบ้างครับ
งานปูนปั้นเนี่ยมันเป็นงานมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมตั้งสมัยอยุธยาสุโขทัยลพบุรีมา แล้วก็มาเพชรบุรีเราเนี่ยงานเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมแล้วถ้าเราที่เราทำกันมาเนี่ยมันเหมือนงานสืบสานเพื่อจะให้งานเนี่ยอยู่ของประเทศ
แล้วประเภทของงานปูนปั้นเนี่ยมีกี่ประเภทบ้างครับ
งานปูนปั้นมันจะมีหลาย มันจะมีลายไทยจะมีลายกนก ลายประจำยามลายพุทธานแล้วก็มีงานลอยตัวลายนูนต่ำนูนสูง
แล้วมีแรงบันดาลใจอะไรถึงมาสนใจงานเกี่ยวกับปูนปั้นครับ
แรงบันดาลใจเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยโหเนี่ยเป็นช่างปูนแต่เป็นช่างฝีมือนะไม่ใช่ช่างโบกตำตึกตำอะไรเงี้ยแต่เป็นช่างฝีมือแล้วมาแต่งงานกับอาจารย์ทองร่วงพอแต่งงานกับอาจารย์ทองร่วงแล้วก็หัดมาทำปูนปั้นเพราะงานปูนปั้นเนี่ยเราทำแล้วเนี่ยมันจะได้ทั้งสมาธิได้ทั้งเงินและที่สำคัญนี่นะเวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเรายังเหลือซากที่เราจะได้ดูอ่ะให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้สนใจได้ดูถ้าอย่างงานอื่นเนี่ยมันได้เงินทุกงานแหละแต่ว่า งานศิลปะ ทุกแขนงเนี่ยเวลาทำแล้วมันยังเหลือซากให้เราได้เด็กรุ่นหลังได้ดู
แล้วมีอะไรจะบอกเกี่ยวกับเด็กรุ่นหลังครับว่างานปูนปั้นควรอนุรักษ์ยังไงหรือว่าอะไรแบบนี้
ใช่งานปูนปั้นเนี่ย เราต้องช่วยกันอนุรักษ์สมมติหากว่าเด็กรุ่นหลังเนี่ยไม่อนุรักษ์ไว้เนี่ยงานปูนปั้นมันก็จะหมดใช่ไหมเพราะว่างานทุกแขนงทุกชนิดเนี่ยถ้าหากว่าเด็กรุ่นหลังเนี่ยไม่เข้ามาช่วยกันดูแลไม่ช่วยกันอนุรักษ์รักษางานมันก็จะหมดไป ครูก็จึงคิดว่างานเนี่ย ถ้าหากว่าจะให้อยู่คงอยู่ตลอดไปเนี่ยก็ต้องเป็นเด็กรุ่นหลัง ช่วยกันดูช่วยกันทำเพราะว่างานเนี่ยเราทำได้ทุกชนิดอะไรก็ได้แต่ว่าการที่เราทำแล้วอ่ะ ดูดีดูมีคุณค่าเนี่ยเราก็ ต้องคิดเลยนะว่าเราจะทำยังไงกับงานที่ บรรพบุรุษทำไว้
ครับขอบคุณครับ
ว่า
และนี่เป็นตัวอย่างงานที่คุณยายบุญเจือนเอี่ยมโอดนำมาตั้งโชว์ในวันนี้ค่ะ ซึ่งงานปูนปั้นในเพชรบุรีนั้นสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน มีทั้งงานปั้นพระพุทธรูปและประดับตกแต่งต่างๆ ถ้าหากใครอยากดูงานปูนปั้นในเพชรบุรี สามารถหาดูได้ที่ถนนราชดำเนิน วัดใหญ่สุวรรณาราม วัดเกาะ วัดสระบัวเป็นต้นค่ะ